ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะ ซึ่งเมื่อนี้ แอดแดงก็ได้เดินทางมาที่ลานถ้ำปู่นาคนะครับเนาะ นี่คือปู่อายตนะนะครับ ก็ ขอ อนุญาตเข้าไปทางด้านในหาปู่นาคกันครับ เพราะว่าเพิ่นเร่งครับ ทางด้านใน มี หลายช่องแล้วครับ ก็เหลือช่องแอดช่องเดียวที่สานะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ มาเข้าไป
มันน่ะบ่ได้ดังใจนะ
ฟังจากปู่นาคว่าเพิ่นสิให้แนวทางจังใดใน
มันบ่ได้จังหวะที่สมจิตจังหวะซะ
งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม
มันได้แต่บอกป่าแหล่ปื้ออยู่โตๆนี่เฮ็ดจังได๋
เออสิ หนึ่งกันยายน
อันอันนี้ก็เริ่มยังก่อนนี่
เห็นผาหอยต้องเต้นบ่บ่ได้เห็นหรอกเนาะ
อ้าวครับบัดนี้
เออ อ่ะไฟได้ไป
เรียบร้อยครับ
จ้าสวัสดีค่ะปู
ครับสวัสดีคร
อ่าจะ
ั บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีทุกผู้ทุกคน
ครับผม
อ่ะ ยินดีหลายๆมื้อนี้ยูทูบเบอร์ยังเห็นความสำคัญของปู่นาคอยู่ ยังเห็นความสำคัญห้าศูนย์แปดห้าศูนย์ครับสองสามแม่คู่อยู่ นะ อ่า
อันแปดห้าศูนย์นี่มาแต่ไสค่ะพ่อมื้อนั้นบ่ได้มา
โอ้แปดห้าศูนย์เมื่อนั้นปู่เอาธูปอธิษฐานให้แม่คู่จุด พอดีปู่อือลือมา
อืม
ก็เลยมาบอกจุดธูปได้แปดห้าศูนย์น่ะ
อืม โอ้ค่ะ
นะแต่ว่า อันหูจักนิสัยของพ่อจะตัว <laughs> มันเป็นคนบักใดบักนั่นแต่
พ่ออืมพ่อบ่ได้เอามาปล่อยเนาะถูกเลขถูกเนาะ
อ่าบอกบ่ บอกแต่มือนั่นแล้วก็คือจบไปเลย บอกวันนั้นกับช่อง YouTube ต่างๆที่มาทำก็จบไปเลยแต่ว่าเลขสองสามนี่คือ เป็นเลขที่แม่คู่กับปู่ไปขออยู่อำอยู่พระธาตุพนมพอไปเคยใดมันบ่เคยผ่านแต่ว่าก็บ่ได้ไปหาเพิ่นโดดแล้วเนาะ บ่ได้ไปหาเพิ่นโดดแล้วบอกแม่คู่แม่คู่จะคนอีหยังบ่มื้อนั้น คนคนปั๊บก็ไปปั๊บเลยดิ อ่าจังว่าบ่ได้บอกลูกบอกเต้าจังว่าได้ไปได้ช่องเจ๊ตู่พารวยกับพ่อมารวยไป ไปกับบังเอิญไปหาหมองเซียมซี่ปกติเลยสิอยู่ทางในบัดนี้หมองเซียมซี่เพิ่นย้ายมาทางนอก ย่างหาแม่คู่ไปหาจนเห็นจะเราไปเห็นได้จังไดก็ได้ เอาไปพี่พี่เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วปู่ก็เลยอธิษฐาน นะว่าขอให้ได้สร้างเด้อให้เฮ็ดนั่นให้นี่พัดได้สองสามอีหลี สั่นแต่แต่ลงมาตกลงมาสองสาม ก็เลยว่ามันว่าพอสามตัวที่พอความมักโลภของมนุษย์เนาะ ก็เลยสั่นสั่นเป็นยังไงหนึ่งสองปู่ก็เลยเป็นตีเป็นหนึ่งสองสาม อ่าบอกว่านั่นหนึ่งสองสามบัดนี้แม่คู่ก็เลยสั่นขยับขยับลงมาอีกขยับได้สองสามอีกนี่มันคืออาจจะพอคู่มันก็สั่นได้ตัวเดียวกันก็เลยว่าสองตัวพอไปสั่นอีกได้เลขห้าก็เลยตีรวมเหมือนว่าเป็นห้าสองสาม
อืม ห้าสองสาม
แล้วก็ผ่านไป อ่าเพราะว่ามักหลายคือเก่าหนึ่ง
ครับ
อืมมักหลายคือเก่าหนึ่ง เอ่อกับศูนย์เก่าที่จริงแล้วถ้าพ่อเป็นคนที่ปรึกษากันในย่ำขึ้นกับแม่ครู่ว่าคืนวันที่สิบห้าเนาะ มื้ออื่นนี่เขาจะปล่อยยังไงดีแม่ครู่ว่าปล่อยเบิดโลด ปล่อยทั้งอ่าอ่าเก้าแปดหกห้าสองสามแปดห้าศูนย์ศูนย์เก้ากับหนึ่งเอาเอาเก้าหนึ่งเจ้านั่นน่ะ เขาสิบ่ว่าให้ข่อยบ่ก็เลยขึ้นจังซี่เนาะปู่เนาะเพราะปู่เป็นคนที่เป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วนะ อ่าเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วก็เลยบ่ตัดสินใจเลยบ่ได้ปล่อยซุมนั้นแต่ว่าก่อนที่ปล่อยจะปูก่อนก่อนที่ปู่จะปล่อยเลขเก้าหนึ่งปู่เกินหัวขอไว้ถ้าใครไปดูคงจะเห็นเนาะปู่จะพูดถึงเรื่องเลข ที่มาจากนครพนมก่อน ปู่จะบอกยูทูบว่าฟังเด้อปู่ได้เลขมาจากนครพนม แม่คู่กับพ่อคู่สันได้เลขตัวเดียวกันคือ สองสาม อ่าปู่สิบอกสิก่อนว่า ไปไล่ดูคลิปก็ได้แล้วปู่จึงค่อยมาตีเลข แค่เลขเต้าเลขพญานาคแล้วค่อยมาบอกเก้าหนึ่งกับศูนย์เก้า โดยที่ปู่ลืมแปดห้าศูนย์ไปเลยสนิทแต่เลขสองสามมันบ่ได้ลืมเนี่ยเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ห้าสิบใบเนี่ยแม่คู่ได้ห้าสิบใบแล้วก็ทางอื่นอีกต่างหาก นะนะตรงนี้ได้ตรงนี้อ่าแต่ว่าพอฉะนั้นละปู่ก็เลย ไม่มีคำแก้ตัวนะเพราะว่าปู่ชอบเก้าหนึ่งหลาย
ครับ
แต่ว่าก็ยังดีเยอะถือว่าปู่ยังไม่ได้หลุดออกจากโค้งโวจโค้งจอดโวจอดนี่ ยังมีสองสามมาแก้นายแก้ตั้งให้อยู่ อ่าแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่สัทโทนาค นะผู้ที่ดูแลนครพนมนั่นแหละ ก็มาหาก็มาบอกกับลูกสาวเพิ่นนั่นแหละกับแม่คู่นั่นแหละแม่คู่จนไห้ไปแล้วเมื่อคืนนี่ไห้กึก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 อยู่เหลือใจ เหลือใจว่าซื้อได้หน่อย ซื้อได้หน่อย เหลือใจว่าซื้อหน่อยพ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจังซี่ มึงสิไปหากูงวดนี้สิให้ไปวันที่ยี่สิบหกว่าซั่นเทแรกได้เนี่ยฟังอาคักนะสิให้ไปวันที่ยี่สิบหก พอขึ้นไปขึ้นมาอย่างไรวะ ลูกซื้อสิบ่ได้ไปหรอกวันที่ยี่สิบหกว่าลูกติดงาน ไอ้คำว่าลูกติดงานนี่ปู่นาคก็บ่ได้ติดงานเนี่ยแม่ครู่ก็บ่ได้ติดงานที่หลวงพ่อบ่มีงานอิหยังแต่ว่าเพิ่นบอกว่าลูกติดงานลูกมาบ่ได้ให้ไปวันที่ยี่สิบแปด ไปวันที่ยี่สิบแปดให้น้ำดอกไม้เจ็ดสีไปน้ำ อ่า
เจ็ด
ให้น้ำดอกไม้เจ็ดสีไปพร้อม ปู่ออกจากหันแล้วก็ข้าเจ้าก็มาบอกให้ฟังเนาะก็เลยว่าห่วยดอกไม้เจ็ดสีไปวันที่ยี่สิบแปด มันก็สิบ่มันเจ็ดสองแปดซะบ่ความคิดในใจเนาะเลขคันตีร่องไว้ก็สิเจ็ดสองหก คันจีคันคันสิแม่นซื้อต่างๆก็ว่าสองหกสองแปดแม่นบ่
ครับ
ก็สิลืมสองเจ็ดดิ มันที่ว่างไม่ออก
สองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ
คือ อ่าปูสิขึ้นแวงสั้นคือปูเห็นบ่ปูได้ห้าเก้าพระตวงได้เจ็ดเก้าหกเก้าปล่อยไว้ให้มันออกเห็นบ่
ครับ
<laughs> นะไม่ได้เป็นสั้นแต่ว่าอันนี้บ่ท่านได้มั่นใจเพียงแต่แค่ว่าเพิ่นมาบอกว่า ให้นำดอกไม้เกศสีไปคารวะองค์พระธาตุพนมวันที่ยี่สิบแปด นะเมื่อนั้นปู่ก็จะไปขอต่อ เพียงแต่แค่ว่าไปเมื่อนั้นปู่จะไปเสี่ยมเซียมซีเหมือนเดิมนี่แหละ กับแม่คู่เนี่ยว่าสิได้ตัวเดียวกันอีกบ่ หรือสิเป็นจังไดแต่ค่อยฟังเหตุการณ์ไปแต่ว่า ถามว่าปู่ปล่อยเลขไปปู่ไปแล้ว ปู่ไปที่เพิ่นบอกนี่ละ เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดนี่ละมีอยู่ซ้ำนี่
เจ็ดสองหกเจ็ดสองแปด
อ่าเจ็ดสองหกเจ็ดสองแปด นะไพ่ไพ่มากกับไปหาซื้อไว้จะมาดาปูนาอีกนะ <laughs> พาลังเทื่อปู่ก็บ่จะเข้าไปเบิ่งดิ บังเอิญว่านอนอยู่กับเลื่อนโทรศัพท์ไปก็ไปเห็น ราคาคุยอีหยังแน่เขาเจ้าก็ว่าไปตามเขาเจ้าเนาะแต่ว่าพ่อก็บ่ได้ไปหัวใจดอกบ่ได้ไปหัวซาเพราะว่าเป็นอย่างที่มันเป็นของคนนานาจิตังพ่อบ่ได้ไปหัวซาไผสิดากระดามาโลเด้อปู่นาคยอมรับเบิดทุกอย่างสู่แนวนะอ่าบ่ได้ว่าอ่าบ่ได้เครียดบ่ได้สั่งบ่ได้ขมให้พี่น้องป้องไปผู้ใดสู่ผู้สู่คนอ่าเพียงแต่แค่ว่าปู่นาคอยาก ระบายอยากเว้าแน่จังหน่อยกับพี่กับน้องว่า ปู่ความตั้งใจของปู่นาคแล้วอยากให้ลูกอยากให้เต้าได้เบิดสู่ผู้สู่คนเพียงแต่แค่ว่างวดนี้ปู่เลือกตัวผิด เลือกตัวผิดว่าปู่ใส่ใจเลขเก้าหนึ่งหลายขนาดเมื่อนั้นปู่อ่า เพิ่นมาบอกนะปู่อาจารย์นะมาบอกจับความได้ถ้าไปเบิ่งคลิปเนี่ยว่าห้าศูนย์อยู่ดิ เพียงแต่แค่ว่ามันผ่านไปเลยนะ แต่เว้นมันห่อนแห้งเนี่ยมันเหมือนเลขศูนย์คือห้าศูนย์นี่เพิ่นก็ผ่านไปเลยนะแต่ว่าเขาบ่ได้มาจับใส่ใจความมันบ่มัก มันมักหลายเลขเก้าสิบเอ็ดนี่จังมันเป็นอีหยัง
โอ้ยว่าแตะปูดอก
อ๋อนั่นแหละแท้ที่จริงแล้วเลขสองสามนี่ได้มาจากนครพนมแล้วบ่มันเป็นเลขมงคลของปู่ ที่ปู่ตั้งร้านท่ามือวันที่ยี่สิบสามถ้าใครก็จำได้ใช่ไหมอ่างวดก่อนกับแม่นสองสามเหมือนกันที่ปู่ให้น่ะกับสองสามกันงวดนี้มันเป็นหยังคือบ่ให้ตามอีกทั้งที่ไปได้มาอันนี้คือความสามารถของปู่เอง
เทิงหมากับควรหนารถกับสองสามเนาะ
นะ อ่า สาปู่ก็เลยบอกเอ้าหามันผ่านไปแต่ว่างวดนี้นี่ปู่จะไม่ปู่จะไม่ให้ความสำคัญกับตัวเลขทุกตัว <laughs> เพราะว่าขันให้ความสำคัญแล้วมันบออก อ่าจะผ่านไปแต่ว่าเลขปู่มีหลายชุดดอกแต่ที่มีชุดนี้กับชุดวันที่ยี่สิบแปดแค่นั้นล่ะนะ
อ๋อเนี่ย
วันที่ยี่สิบแปดก็คือสิปล่อยแล้วก็สิจบเลย
ครับ
นะสิมีอยู่สำนั้น
ปล่อยปล่อยเป็นสองตัวหรือสามตัวครับมันดีแปด
อาจจะปล่อยพร้อมกันลูก
อ๋อปล่อยพร้อมกันนะ
ปล่อยพร้อมกันปล่อยพร้อมกันเบิดพอรู้ว่าบ่รู้ว่าจะไปเขย่าได้ตัวไหนจะอธิษฐานได้ตัวไหน
ครับ อ๋อครับ
นะอ่าส่วนเลขในใจพอมีอยู่มีแค่ตัวเดียว
มีเจ็ดสองหกเจ็ดสองแปด
อ่า อืมมีเท่านั้นส่วนเลขในใจมันมีอยู่แต่ว่าสิเก็บไว้ในหัวใจเจ้าของนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
ก็สิบอกมือเดียวพร้อมกันพุ่นละเด้อเพราะว่าคันบอกแล้วมันก็เป็นไปหลายอย่างพ่อก็บ่อยากเว้า นะ อ่าให้ลูกเต้าไปเก็บพิจารณาว่าเอ๊เลขสอง เลขหก เลขสองเลขแปดเลขสองเลขเจ็ดสีมาบ่หรือสีมาเจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดบ่ให้ไปพิจารณาเอาเพราะว่าพ่อก็อยากให้ได้เบิดสุผู้สุคนบ่แม่นว่าบ่อยากให้ได้เด้ที่มานั่งบอกนี่เนี่ย ก็อยากให้ได้ อยากได้หยังอยากให้ได้กินได้สร้างได้ท่านได้แปลงนะซอยสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปแม่ก็นี่แหละโดยเฉพาะคนเฮานี่แหละ ผู้ลังคนบ่มีเงินกินข้าวกินน้ำพ่อน่ะห่วงหลายคือหลายดิผู้ลังคนมีเงินหน่อยๆไปซื้อเลขบ่ถือซ้ำเบิดซ้ำพ่อแห้งคืดหนักอีกบัดนี้นะผู้บางคนมาโอ้ยพ่อเอ้ยอยากซอยเด้กูอยากแยกร่าง <laughs> อยากมีเงินหลายๆเป็นมหาเศรษฐีนะนี่คือผู้ใส่ผู้น่ะมีความตั้งใจว่าถ้ามีเงินมากๆอยากจะไปซื้อไร่ซื้อนาซื้อไว้หลายๆแล้วให้คนที่บ่มีกินอันนี้คือบอกมาตะ จำความได้เด้เพราะว่าเป็นหยังเห็นพ่อเห็นแม่ไปเฮ็ดนาเขาเจ้าพ่อไปเฮ็ดให้เสนาแล้วเขาเจ้าแบ่งเอาหลายนะเฮาบ่ได้หลายบัดนี้ก็เลยมีความคิดแวงซั่นเดียวคือเฮ็ดไว้นี่ล่ะเห็นบ่ซื้อไว้อย่างให้ลูกให้หลานผู้บ่มีหม่องอยู่หม่องไปก็มันก็ปลูกก็ตอบอยู่น้ำปูแต่ว่ามาอยู่น้ำปู หนึ่งห้าม สำคัญมากที่สุดคือหนึ่งห้ามทำความเดือดร้อนให้แก่ฝูงชน หรือคนที่อยู่รอบข้าง คันว่าภาษาบ้านเฮาว่าอย่าสีหลีสีซับลับแม่นบ่อย่าเอาซับความนั้นซับคนนี้เอาผู้นี้ไปซับคนนั้นอันนั้นปู่นาคไม่ชอบมากที่สุดนะมาสร้างความแตกแยกวุ่นวาย ถ้าเปรียบเสมือนพระพุทธกาลนะว่าอนันตริยกรรมห้ามันตกอยู่ในอันตริยกรรมห้าคือความสามแตกแยกให้แก่สามัคคีฝูงชนในพระศาสนาต่างๆนี่แหละปู่นาคมากความสามัคคีให้ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันต่างไปพุ่นกินป่ามาพี่กินเขาว่ามันว่าไปพุ่นจูดเหล้ามาพี่เผาเฮือนบ่เอาปู่นาคบ่มักซั่นเด้อบอกพี่บอกน้องไว้นั่นล่ะตัวเลข ให้ไปดูเอามักก็จัดไปถ้าบ่มักก็ผ่านไปลูก อ่าพอบ่ได้ว่าหยังเพราะว่า
ครับผม
เงินที่พระเจ้าไปหาซื้อลอตเตอรี่มันก็บ่แม่นเงินพอลูกเด้อเงินสุเจ้าให้สุเจ้าพิจารณาเอา มักก็จังเอาซื้อบ่มักจะซื้อไหมคือกินข้าวนี่ละ อ่ามักอาหารจานด่วนก็ไปซื้ออาหารจานด่วนมากินผู้ใดมักไปให้ก็ไปซื้อมาเฮ็ดกินเอาลูกเด้อลูกเด้ออ่าพอบอกจำนั้นงวดนี้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนคือ เจ็ดสองหก เจ็ดสองแปดมีอยู่ซ้ำนี่เด้อคำว่ายี่สิบหกติดงานให้เข้าใจพ่อก็บอกใจแต่ว่าเริ่มสิขึ้นได้แต่ละหน่อยเลยดิวันที่ยี่สิบหกติดงาน นะเพิ่นวางสั่นวันที่ยี่สิบแปดเขาไปหาพ่อ อ่าเพิ่นว่าไปจังสั่นแต่ว่าหาดอกไม้เจ็ดสีไป บ้ายี่สิบหกติดงานนี่ก็มันก็สิบ่ติดแล้วบ่ความคิดของพ่อดิบัดนี้
ครับ
บ่เป็นความคิดของพ่อความคิดของแม่ครูพ่อแม่ครูนี่เราสิตีเลขแม่นเป๊ะแล้วก็คันเราได้นี่ คันมันเรานั่นคือเก่าบ่ค่าลูกค่าหลานสมัยตะกี้นี่เราบอกเลขแข่งกับปู่นาคได้ เพราะอย่างเราเห็นจะได้ปู่นาคเห็นเป็นสั้นสร้างบารมีมาด้วยกันยี่สิบกว่าปีไปนอนปราสาทแล้วก็ไปนอนน้ำไปยุ่งไสแล้วก็ไปน้ำสิตลอด นะส่วนมากเห็นแล้วสิเห็นเป็นสั้นนะคือเราสิบอกคือบ่ปล่อยสองสามหาสองสามไปรถนะปล่อยไปรถนะบอกกว่าเนาะ ปูอากาศโอ้ยกันปูปล่อยไปเอกก็จะอีกสุดหนึ่งมันคือสิหลายตัวแท้นี่คือความคิดของปู่นาคสุดท้ายแล้วออกมาสองสามดีใจส่วนหนึ่งดีใจว่าถือลอตเตอรี่ห้าสิบใบดีใจว่าถือลอตเตอรี่ทั้งอื่นไว้หลาย แล้วก็ทั้งอื่นไปอีกด้วยนะแต่เสียใจมากๆคือตัวเองไม่ได้บอกออกไปว่าให้เน้นตัวนี้ด้วย เนี่ยมีอยู่ซ้ำนี่แล้วเด้อฮะ มือเอิญฝากบอกทุกช่องเดี๋ยวเสียหาว่าปูบ่บอก พรุ่งนี้ ปู่จะไปกราบบรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่คือ ท่านพระอาจารย์เคนโสภาสี ซึ่งเป็นอาจารย์ของปู่บรมครูของปู่เป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ปู่ในด้าน ขอเลขขอเบอร์ขอหวยสมัยตะกี้ปู่นำหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่นะนำหาจน อยากเฮ็ดเลขเป็น จนไปพ่อปู่เคน ไปพ่อปู่ประเสริฐสิรินทโลก่อน ปู่ประเสริฐเห็นพ่อแม่ครูเห็นปู่เนี่ย นี่กำลังสามารถ พาไปหาปู่ใหญ่พาไปหาปู่เคนเนี่ย ปู่เคนกับประสิทธิ์ประสาทวิชาและบัดนี้ปู่เคนเลยเห็นว่าปู่นาคมีความสามารถหลายพาปู่เคนไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่เคนอีก นั่นคืออีพ่อบุญจันทร์โพสลีซึ่งท่านมรณภาพไปแล้ว ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จรุ่นโดยตรง อันนั้นเก่งหลายอีพ่อเนี่ยเก่งหลายนะอันนั้นเก่งคักอีหลีอ่าผู้ว่าจะว่าไปในเรื่องทั้งอภินิหารของเพิ่น ปู่นี่ยังได้แค่เศษเสี้ยวเศษผมของเพิ่น อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นปู่ว่ามีความสามารถเพิ่นก็เลยไปจาก <laughs> จากอาจารย์ จากอาจารย์ปู่ประเสริฐไปหาปู่เคนจากปู่เคนไปหาอีพอ จนปู่ได้มาร่วมกันเบิดจังค่อยได้มาซอยพี่ซอยน้องเด้อพรุ่งนี้ใครอยากไปไปล้อเคลื่อนเจ็ดโมงเช้า ใครอยากไปแห่รถมาจอดไว้ร้านทำปู่นาครถตู้ไป จะต้องไปที่วังสามหมอก่อน เพราะว่าไปยังไปฮับเอาปู่ประเสริฐ ไปฮับเอาปู่ประเสริฐแล้วปู่ประเสริฐ สิพาไปหาอีพอนะเท่าหลายแล้วนั่งหลังโหกลมซ้อมล่ะ คือฮอดลูกฮอดหลานบัดนี้ลูกหลานก็หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมใหญ่ก้าหนาบานแล้วก็เลยขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ก็เลยอยากไปยามเพิ่นเด้อเอ้าผู้ใดมีหยังถามอีกบ่ปู่นาคจะมักย้ำคำนี้ที่ถามเนี่ยอย่าให้มันคาใจ ให้มาถามปู่นาคให้เบิดโดยตรง
อัน ขอโทษด้วยปูอยากถามปูว่าอัน
เออ
คือขามสองเจ็ดครับ
หืม
คือขามสองเจ็ด
ขามสองเจ็ดขามไม่ให้มันออกที่ผู้ว่าน่ะ
<laughs>
น่ะมันเป็นอะไรสั้น
แต่ว่า
ถ้าใครพิจารณาอย่างไรมันเจ็ดสองหกเจ็ดสองแปดสองเจ็ดว่างไว้ก็ไม่เป็นไร
อืมตัดเอาเห็นปู
<laughs> แม่น
อ่า
ให้มาน่ะ
ตัด อัน
อ่าเพราะว่า
อ่า
เอาใส่
เป็นอย่างที่
เจ็ดสอง
คิวจานนะครับเด้อ
ว่างไว้ให้มันออก
<laughs>
ฉลาด
พอพอพอหวังไว้งวดนี้ว่า
ถามได้ดี
เลขจะไม่ออกตรงวันพระ ถ้าเลขออกตรงก็ทำอะไรผู้หน้าขึ้นยาก หันใจตีบ อ่าพอเลขวันพระเลขของปู่นาคจะยุ่งสิยุ่งสิจ้ะปู่นาคหันใจบ่รู้ว่ามันถือวันพระหรือวันบ่พาบ่งวนนี่ปู่บ่จัก ไปเบิ่งให้ในเด้อถ้าไม่ถูกวันพระจะเป็นการดีมากที่สุด การถือวันพระหันใจตีบโลดนะเพราะว่าแม้กระทั่งพระถ้าเป็นพระพุทธรูปปู่จะไม่เอามาทำหวย ถ้าเงินห้างถ้ามีพระพุทธรูปอย่างปู่ก็ไม่เอามาทำหวย ของต่างๆที่เป็นพระพุทธรูปขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปู่นาคจะเอาไม่มาขอหวยโดยเด็ดขาดถือว่าผิดหลักธรรมมาของปู่ส่วนอาจารย์อื่นเอาไปจะเอาไปทำปู่บริจาคนะอันนี้ถ้าเป็นวันพระปู่ขึ้นยากหรอกก็ว่าก็ไม่คุยอย่างนี้มันมันตรงกับวันพระสองเทือนแล้วเนาะงวดก่อนก็ตรงวันพระ
ครับครับ
วันนี้ก็ตรงวันพระโอ้ยขึ้นยากหลายหันใจวิใจวัดหลายไปเบิ่งให้ปู่แน่ถ้าไม่ตรงวันพระปู่ก็สิดีใจหลายอยู่ เนาะสิ่งที่ปู่ทำเนี่ยเพราะว่าคันมันตรงวันพระเมื่อใดอยากงวยหัวลมนอนเลยนี่ บ่อยากบ่บ่อยากฝันหลดขนาดคืนสุดท้ายนะคืนวันที่สิบห้าหนึ่งปู่ บ่ยอมนอน นั่งสมาธิ นั่งไปฟังอีพอเว้าไปน้ำเนี่ย ว่าไหวลูกออกมาย่างย่างแล้วนอนย่างได้นอนวังตีหากว่ากุมาทำโมงโมงเช้า พอบ่อยากฝันที่บ่อยากฝันเป็นหยังถ้าฝันแล้วถ้าฝันดีก็สิดีไปเพราะส่วนมากละคืนวันสุดท้ายถ้าปู่ฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำได้ของปู่สิได้สิ่งได้ของรถได้เงินได้คำในในนี้รถอ่าแต่ถ้าฝันว่าปู่ได้ร้องลำทำเพลงหรือฝันเห็นพระ มานั่งสวดมนต์หรือปู่ไปน้ำพระ เลขไปคนละทางเลย บางเอิญว่าปู่บ่ฝัน ปู่ก็ใส่เสือน้ำโศกน้ำบางเอิญก็ยังเข่าอยู่สองสาม นะก็ยังพอได้หันใจอยู่นะลูกเต้าละหลานก็ถือกันโอนมาให้หลายเติบอยู่นะผู้ละพันผู้ละห้าร้อยพอได้สั่งร้านทำ อ่าเพราะว่าแต่ละวันปู่สั่งของลงมาไม่ใช่น้อยวันละหมื่นสองหมื่นวันละห้าพันสามพันแต่ที่แน่ๆคือปู่ทำลงทานทุกวันให้ลูกให้หลานได้ไปอยู่ไปกินกันทุกมื้อ นะผู้ใดมาหิวข้าวหิวน้ำเข้าไปหาอยู่นั่นมีโรงทานซ้ำโรงทานไว้ให้พี่ให้น้องทุกผู้ทุกคนวันหนึ่งใจกับข้าววันละพันกว่าถึงสองพันนะซื้อไว้ให้พี่น้องเด้อเอามีหยังอีกบ่บ่เนี่ยทั้งช่องต่างๆเออฝากช่องแน่เด้อพี่น้องพ้องไปปู่นาคฝากช่องแน่ ช่องของปู่นาคเองเด้อทำไว้เอาไว้สอนธรรมะน้ำแน่สอนเรื่องตัวเรื่องตัวเลขนั้นถ้าปู่พูดปู่ก็จะบอกความกันเพราะปู่บ่เอาเปรียบลูกศิษย์ลูกหา นะปู่ก็จะบอกแค่เรื่องหลักธรรมะไปนั่นปู่นาคมหาลาภเด้อลูกเด้อ ปู่นาคมหาลาภ
ครับ
ที่ปู่เฮ็ดไว้เพื่อมือปู่บอกว่าสมมติว่าวันที่ยี่สิบแปดหรือวันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นใช่ไหม
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดปู่ไปเอาปู่อาจจะว่าคำวันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นผู้ผู้ใดเพื่อผู้ใดบ่ได้ไปเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบเก้าตอนเย็นปู่ก็จะประกาศตอนนี้เพื่อบ่มีช่องมากก็จะเอาแต่ช่องของเจ้าของแหละประกาศไป
ครับ
ปู่นาคมหาลาภนะครับ
ปู่นาคมหาลาภเด้อเด้อมีรูปปู่ยดอกนะเพิ่งลงคลิปไปคลิปเมื่อเช้านี้เพิ่งเป็นคลิปแรก
ครับ ครับ
นะที่ว่ากับแม่ครู่อยู่เด้อที่แม่ครู่เราโชคดีนั่นแหละโดยเจตู่พารวยเป็นผู้เฮ็ดให้นะเป็นผู้ทำช่องกันเป็นผู้ถ่ายรูปให้ถ้าผู้บ่มีความสามารถที่จะถ่ายแล้วก็บอกเจ้าของได้ว่ามันเจตู่ที่เจตู่แล้วเก่งหมดทุกอย่าง
อืมลองเบิ่งสันแหล้ว ลองเบิ่งสันแล้วลองเบิ่งสันแล้ว
ลองเบิ่งกันแล้ว เอาเอาตามนั้นนะพี่น้องป้องไปนะเอาสาธุสาธุสาธุ
ครับขอบคุณคร
สาธุสาธุ
สาธุ
ับ
ค่ะ
เพราะว่าของพ่อไหวบ่ดังว่าซั่น